สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมทุ่งต้นเฮเตอร์กันนะคะ จะเป็นดอกสีแดงๆค่ะ ขึ้นตามโขดหินและหุบเขานะคะ Hi everyone, today I'm gonna show you the heather field. It's so beautiful, big big massive field. It's up north in England. The locates probably like Peak Districts. Um, I think so. The locates probably see city altogether. Derby, Nottingham and Sheffield, something like that. It's so big, big, big field and beautiful. นี่ค่ะ มันจะมีสองฝั่งถนนแต่ตรงกลางพอดีขับรถผ่านมาก็เลยจอด ก็เลยแวะ เพราะว่ามันสวย ส่วนมากมันจะขึ้นแถวสกอตแลนด์นะคะ แต่นี่ทางเหนือของอังกฤษมันก็ขึ้นเห็นไหมคะ เนี่ย ดอกต้นมันจะเป็นไม่รู้ดอกหรือต้นนะเนี่ย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ
อันนี้ flower สกอตแลนด์นะคะ ดอก thistle เห็นไหมคะ มันจะมีพวก bee bee มันจะกินไอกินเกสรอันเนี้ย แล้วเขาจะไปมันจะไปทำเป็นรังผึ้งเนี่ยค่ะ เนี่ยดอกเขาเรียกดอก thistle ของสกอตแลนด์นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ คิดว่าเป็นทางตันนะ คิดว่ามันออกไปทางโน้นไม่ได้ต้องย้อนกลับมาที่เก่า โอ้โห เห็น เห็นไหมคะนั่นน่ะ เขาเลี้ยงผึ้งด้วยค่ะ เห็นบ้านผึ้งไหม เขาเรียกว่าบ้านผึ้งรังผึ้งอะไรทำนองนั้นนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูค่ะ So everyone, you see the, the beekeeper or beehive? I not realize they um they have like beekeeper or beehive here. I will take um look closer, but now we can't be close because I can bite you or beat you or something like that. So I will probably zoom the camera for you. นี่ค่ะ คิดว่ามันเป็นทางตันนะคะ มันคงตันเห็นไหมมันคล้ายๆมันเป็น เป็น เป็นผาอะไรทำนองนั้นนะคะ ข้างบนนั้นเขาจะมีลวดหนามกั้นนะคะ คงเป็นที่ของใครเพราะว่าเขาเลี้ยงบีอะค่ะ เลี้ยงผึ้งเห็นไหม เลี้ยงผึ้ง ผึ้งนี้สำหรับทำน้ำผึ้งอะค่ะ นี่ค่ะ ที่เขาเลี้ยงผึ้ง มันจะเป็นเหมือนบ้านบ้านผึ้งอะค่ะ เดี๋ยวจะพยายามซูมให้ดูใกล้ๆ เข้าไปใกล้ไม่ใกล้ค่ะ เดี๋ยวมันบินออกมาต่อยเอา Yeah, hi everyone, can you see the beekeeper or the beehive? I can't be closer because probably like my camera is not good for zooming. I can't step forward, but maybe they fly and they hit you or bite you or something like that. ก็ซูมได้ขนาดนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเห็นไหมคะ บินว่อนเลยค่ะ เข้าไปไกลกว่านี้เดี๋ยวมันกลับมาต่อยเอา เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในค่ะว่ามันทางตันจริงไหมเนี่ยค่ะ พาเข้ามา คิดว่าตันนะคะ I think so this the all no way out we have to go back the same way what we come. See the high up like นี่ค่ะ พาเข้ามาดู โอ้ยตายละ ตายละ ผึ้งบินเต็มเลย กลัวมันจะต่อยเอานะดิบินว่อนเลยผึ้ง Bee everywhere. I think so that's it. We can't go through anywhere. It's, see they got um the fence up there. We can't go through. We have to go back the same way we come. นี่ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ เนี่ย มาถ่ายให้ดูชัดๆอีกทีค่ะ วันนี้มันไม่มีแดด มันก็เลยสีไม่แดงไม่สวย ปกติถ้าแดดออกส่องนะ มันจะแดงสวยมากเลยค่ะ So heather field. It's no sunshine today. Normally sunshine you can see beautiful red heather.
โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชม ขอบคุณ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามานะนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ Thank you so much for your support. Thank you so much for your watching. Thank you. Bye.